สุโข ปุญญัสสัตอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดเสาธงทองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรมและขอเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมปฏิบัติธรรมถือศีลสวดมนต์เจริญกรรมฐานครั้งที่ 5ระหว่างวันที่ 5 ถึง 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 5 กุมภาพันธ์ลงทะเบียนและขอปริวาส 8 กุมภาพันธ์ขอมานัด 15 กุมภาพันธ์ออกอัพภานการเดินทางสะดวกสังฆกรรมดีสถานที่สัปปายะธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวันและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้มน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาจักรพันธ์เมติโกรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผู้ดำเนินงาน 0966670441 ร่วมงานปริวาสกรรมครั้งที่ 5 ณ วัดเสาธงทองในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่